เมนูง่ายๆ สุกี้ของเด็กๆ มันจะมีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งที่ชอบแอ่วกินนั่นกินนี่ วันนี้หนูอยากกินสุกี้ค่ะแม่ ก็จัดไปคือเก่านั่นแหละลูก อยากได้อะไรก็ซื้อมา
นาง
ไปตลาดกับพ่อก็เลยได้สิ่งนี้มาจ้าเก่านั่นล่ะแบบง่ายๆบ่ยุ่งยากสไตล์ข่อยอีกแล้วผักหั่นๆๆผักนี่ก็บ่ได้มีอิหยังหลายซื้อมาเฉพาะที่อยากกินคันซื้อแนวอื่นมาเด็กน้อยมันก็บ่กินทุกคนและผักกาดขาวเท่านั้นแหละ
ก็คือเก่า เตรียมเครื่องล้าง ก็จะมีผักบุ้ง
ล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นๆผักแล้วก็เตรียมถ้วยเตรียมชามเตรียมเครื่องหลายเด้น้ำจิ้มก็มีแล้วน้ำซุปก็มีแล้วแค่ตั้งหม้อให้ร้อนส่ำนั้นล่ะเราก็ใส่มันลงไป
ล้าง ก็บ่มีหยัง วันนี้
ก็จะไม่ได้ทำกับข้าวนะทุกคนเอาเมนูแบบง่ายๆเลยจบกินได้ทั้งบ้านเครื่องเตรียมผักเตรียมหญ้าแล้วแล้วก็ไปตั้งหม้อเตรียมหม้อมื้อนี้เฮาสิใส่กระทะไฟฟ้าเด้อความเรียบง่ายความสะดวกสบายที่ลงตัวแค่เสียบปลั๊กไฟแล้วก็หม้อร้อนแล้วเฮาก็ใส่ลงไปเท่านั้นแหละอยากใส่หยังก็ใส่ลงไป
เตรียม ผักนี่
บาดนี้ข่อยก็สิล้างหลายรอบแน่เนาะเพื่อความสะอาดแล้วก็ความบ่แหยเนาะเตรียมอุปกรณ์ให้ครบจบเรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นก็ค้างหม้อเสียบปลั๊กให้ไฟร้อนแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะทุกคนรอให้สุกแล้วก็เติมเนื้อเติมอะไรลงไปตักเสิร์ฟราดน้ำจิ้มนิดหน่อยของเด็กๆก็ถือว่าจบแล้ววันนี้
หลังจากที่ไฟร้อน แล้วก็จะมี
มีเมนูเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือน้ำพริกอ่องนะทุกคนพอดีป้าฝากมาให้แบบถุงใหญ่ๆจุกๆเลยวันนี้ทานกับข้าวสวยอร่อยๆเติมไข่ต้มเติมผักเติมหยังแน่แล้วแต่ผู้มักเด้อครั้งชีวิตคนเฮาเนาะก็บ่ได้ต้องการความหรูหราขอแค่ความเรียบง่ายแล้วก็สบายใจเท่านั้นเองใจให้ทุกคนที่กำลังสู้กับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนอย่าฟ้าวยอมแพ้เด้อสู้มันไปก่อนตัวข่อยเองก็สู้คือกันเกิดหยังขึ้นนี่กินข้าวซะก่อนเด้อเฮาอาจสิบ่ได้ซังไผบ่ได้โมโหไผก็ได้เฮาอาจสิหิวข้าวแม่นบ่ล่ะทุกคนข่อยนี่ก็ว้าวไปเรื่อยเด้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่จักเว้าหยังจ่มหยังบางมื้อนี่จ่มอยู่ผู้เดียวก็มีทุกคนก็นั่นล่ะมันเป็นความสุขเนาะก็เว้าไปจ่มไปจะวนเวียนอยู่กับในครัวกับข้าวกับปลาแล้วก็ทำงานบ้านนะทุกคนสนใจกระทะไฟฟ้าใบนี้เด้อทุกคนข่อยว่ามันใช้ดีมันจวดไฟมันฮ้อนเร็วฮ้อนไวไฟฟ้าในตำนานที่มีลมหายใจอยู่นะทุกคนเอามาต้มหยังนี่จวดคาวเดียวฮ้อนทันใจข่อยแฮงหยังหลายเนาะอยู่ตามบ้านอยู่ตามคอนโดอยู่ตามหอพักอพาร์ตเมนต์ใช้ได้เบิดเลยถูกใจข่อยคักแน่หม้อนี่นี่ต้มไก่ต้มหยังก็ได้เด้อที่สนใจนี่เดี๋ยวข่อยปักตะกร้าไว้ให้เด้อมีโปรพร้อมผู้เจ้าสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองมุมซ้ายล่างของข่อยได้เลยสุกแล้วก็จะประมาณนี้แหละทุกคนน่ากินไหมเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปตามสไตล์เรานั่นแหละไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะอร่อยแซ่บสดร้อนๆหลังจากที่เสร็จแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟทุกคนมีตายายแล้วก็มีเด็กๆนะทุกคนกินเสร็จแล้วก็เข้าบ้านนอนเตรียมตัวสู้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
บาง เป็นกำลัง บ่ว่าชีวิตสิ ก็ แต่ ช่วงนี้ก็ และสำหรับใครที่ มันคือหม้อกระทะ ก็บ่เว้า มันร้อนไว ผู้ใด